พระสังกัจจายน์ วัดขุนจันทร์ ตลาดพลูฝั่งธน ปี 06 สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระสังกัจจายน์นะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊ม อุดกลิ่ง นะครับ สร้างปี 2506 นะครับ ที่ตลาดพลูนะครับ วัดขุนจันทร์นะครับ คนเก่าๆละแวกนั้นนะครับ ก็บอกว่ามีเล่าบอกว่านะครับ ในปี 06 เนี่ย มีการปลุกเสกพระที่วัดขุนจันทร์เนี่ยได้เชิญอาจารย์ต่างๆมาร่วมพิธี เยอะมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ดังๆทั้งนั้นถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่ใหญ่ทีเดียวนะครับ ในช่วงนั้นของตลาดพลูนะครับ วัตถุมงคลที่ทำในตอนนั้นนะครับ ที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นองค์นี้เลยนะครับ จะเป็น พระสังฆจายนะครับ พระสังฆจาย นะครับ ซึ่งมี พุทธลักษณะค่อนข้างเข้มขลังนะครับ แล้วก็ บึกบึนนะครับ ขนาดเนี่ยได้เข้าข้อนิ้วโป้งนะครับ ได้ข้อนิ้วโป้ง พระมีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักทีเดียวเป็นโลหะผสม แล้วก็ลมดำนะครับ ปั๊มออกมาได้สวยนะครับ เป็นงานช่างฝีมือ ในช่วงนั้นนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ดีทีเดียวครับสำหรับชิ้นงานของพระสังกัจจายน์ปั๊ม รุ่นนี้นะครับ ส่วนพิธีหรือพระที่เข้ามาปลุกเสกเนี่ยนะครับ ก็มีหลวงปู่โต๊ะเป็นต้นนะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินนะครับ ดอนยายหอมนะครับ แล้วก็พระที่มีชื่อเสียงในละแวกนั้นก็มีหลวงปู่เม่ง วัดบางสแกในนะครับ หลวงพ่อผาดวัดบางสแกนอกก็มานะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงปู่เสงวัดกัลยานะครับ เจ้าคุณผลวัดหนังนะครับ มากันได้อย่าง คับคั่งนะครับ แล้วก็เป็นพิธี ที่เข้มขลังนะครับ เข้มขลัง ส่วนวัตถุมงคลออกมาก็ ถือว่า ทำได้ปราณีตนะครับ จากโรงน่าจะทำจากโรงงานที่ได้มาตรฐานทีเดียวเลยนะครับ เพราะพักออกมาสวยมากนะครับ แล้วก็ ยังดูมีคุณค่าจนถึงทุกวันนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ เป็นพระโลหะผสม นะครับ ปั๊มนะครับ ลอยองค์นะครับ ปั๊มลอยองค์ มีความหนานะครับ มีความหนา นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง มีตะเข็บ แล้วก็มีรอยเก็บงานนะครับ มีรอยเก็บงานนะครับขาดูเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ข้างนะครับ มีเก็บงานนะครับ ก้นมีอุดกิ่งนะครับ มีการเก็บงานที่ก้นแล้วก็อุดกิ่ง นะครับ อุดได้เนียนมากนะครับ มองแทบไม่ออก แต่อยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่อุดกิ่ง นะครับ พระเนี่ยใบหน้าพุทธลักษณะนะครับดูเข้มขลังนะครับ ดูสมบูรณ์นะครับดูแข็งแรงสมบูรณ์นะครับรูปร่างนะครับ หัวไหล่ นะครับใบหูนี่คมเป็นสันนะครับคมเป็นสัน นะครับสองข้างนะครับคมกริบนะครับ หน้าตาจมูกปากติดชัดได้สัดส่วนหมดนะครับ จีวรนะครับ ดูสะดือนะครับสะดือท่านจะไม่ลึกมากนะครับจะแผ่วๆนะครับเป็นหลุมแผ่วๆนะครับมือนะครับ วางมือ นะครับเส้นจีวร ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปเป็นพระปั๊มนะครับแต่ว่า ผิวพระท่านนะครับผิวพระท่านจะเป็นลักษณะของยับย่นเหมือนหนังช้างนะครับจะยับย่นนะครับ เป็นหนังช้างนะครับ พระมีเก๊ออกมานะครับออกมานานแล้วแต่ว่าผิวจะตึงนะครับสะดือจะลึกนะครับ นี่จะเป็นผิวก็จะเหมือนหนังช้างยับย่นนะครับ ด้านหลังพระศก นะครับเม็ดพระศก นะครับหู ปั๊มเป็นครีบเลยนะครับเป็นครีบปิ้นออกด้านหลังนะครับคมมากนะครับ ครีบปิ้นด้านหลัง นะครับผิวหน้ากับผิวหลังความยับย่นพอกันนะครับความยับย่นพอกัน ซอกแขนนะครับ พระเป็น พระสังฆจายนะครับ ศิลปะก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับศิลปะ ออกไปทาง อยุธยานะครับตอนปลายนะครับ ศิลปะอยุธยาตอนปลาย โอเค พระสังกัจจายน์ ปั๊มอุดกิ่ง วัดขุนจันทร์ตลาดพลูฝั่งธน ปี 06 ขอบคุณครับ